ไม่ตายส่วนไม่ตายก็แล้วใจ ใช้ใกล้นักร้องไปปะวะ
เตรียม ห้าหกเจ็ดไป
ใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคลื่นเคลงบรรเลงลงไป
พร้อมอ่ะ
จากนี้
เตรียม
แค่มีเรา ทุกคืนไม่เคย
เฮ้ย
มีเธอเป็นเสียงเพลง
หนึ่ง
ใจ
ห้าหกเจ็ดไป
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายใหญ่ยาวไม่มี
เฮ้ย
คืนน่ะฝันดีพาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งอะทุ่ง พาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอก
เดี๋ยว
และส่งให้เลยสิ
จะบ้า
เสียบหัวไปตั้งหลายหนนะเสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหกทีผู้ชายอะไรน่าหยิก กระซีกระซิกน่ารักน่าตี ฝันว่าคิดอยู่วังวามถ้าถูกลวนลามจะแก้ผ้ายังไงดีฮะ อาจี จะตั้งหลายหนอาเจียบหล่น
เสีย
มันอะไรวะแล้วมันจะหัวเราะตัวเองทำไมวะไอ้วะ
ตกใจอะตื่นมาจะนี่ แน่ เสีย
เสียดาย
จัง ฮ่า กำ
บนฟ้าบนฟ้าบนฟ้าขึ้น